สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กลับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่4นะครับเดือน5นะครับ2565นะครับก็รวบรวมแนวทางในสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรคัด2ตัวเด่นนะครับมาไว้ในโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็มี ตัวเลขอื่นเสริมเข้ามานะครับก็ เอาไว้ให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับรับชมเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผมหาแผ่นกระดาษนี้ไม่เจอนะครับในงวดที่แล้วผมให้เด่น0แล้วก็วิ่งรูดที่8ไปตัวรูดนี่หลุดนะครับตัวรูดนี่หลุดไปเพราะว่าเข้าแต่ตัวเด่น0แล้วก็เลขตารางน่าจะเข้า20นะครับ เลขตารางน่าจะเข้า20ในงวดที่แล้วนะครับ20เลขล่างชุด6ตัวนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบตัวเลขที่แอดให้นะครับก็ไม่ต้องตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้ เลขเด่นผมให้ไปที่1นะครับ1แล้วก็4แล้วก็9นะครับ0 2แล้วก็7นะครับพี่ๆก็มี9มี1มี4มี7มี2มี0นะครับก็6ตัวนะครับ สำหรับเลขเด่น ชุด2ตัวนะครับ สำหรับเลขเด่นชุด2ตัวนะครับก็จะมี74 72 10 90 42 41 92 แล้วก็ 12 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ 74 72 10 90 42 41 92 12 นะครับ ส่วนเลขชุด 3 ตัวนะครับ 490 410 แล้วก็ 074 042 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับ ชุด 3 ตัว ส่วนเลขเด่นตาราง ตัวเด่น ก็ถือว่าชอบนะครับในวันนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชุดตัวเด่นนะครับ ที่ผมชอบในงวดนี้นะครับพี่ๆก็จะมี 42 74 90 10 ส่วนเลขชุด3ตัวนะครับ3ตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็น042นะครับ490นะครับ ส่วนเลขเด่นตารางในงวดนี้ ที่ผมชอบนะครับผม ก็มี1นะครับ แล้วก็4นะครับ1แล้วก็4นะครับพี่ๆ1แล้วก็4ในงวดนี้ ที่ผมชอบนะครับที่ผมชอบเลยคือ ผมให้ไปที่เลข4นะครับสำหรับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับ นี่ครับผม หรือใครไม่ชอบ4นะครับก็ลองพิจารณา1ได้นะครับ นี่ครับ ก็บางท่านก็อาจจะไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับถ้าไม่ชอบจับคู่ก็ลองพิจารณาในตัวที่เหลือที่ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ก็มีหลายคู่นะครับผม ก็อาจจะเป็น02เนาะ02 07นะครับ หรือว่า19นะครับผม17ประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชม ทุกๆแนวทางนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับในงวดนี้นะครับหวยลาวพัฒนานะครับผมก็ขอนะครับขอ บารมีนะครับปู่ศรีสุทโธนะครับแล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับขอให้แนวทางที่ผมให้วันนี้นะครับขอให้มาปังๆมาในตัวเน้นนะครับผมแตก3ตัวนะครับขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับรับโชคกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ